สวัสดีจ้า นีอ้อย channel มื้อนี้พามาหดสวนจ้าบ่ได้หดสวนสิเดือนหนึ่งแล้วจ้าฝนตกใส่มันสิตายก่อนเนาะผักอีตู่เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ นีอ้อยขออนุญาตตั้งกล้องไว้นี่เด้อจ้าเด้อ คิดว่าก็น่าจะเห็นอยู่โอ้ยใบไม้บังเนาะจ้ะเนาะ ไปกันเด้อจ้ะเด้อหดสวนหดสวน ยุงก็หลายจ้ะยุงก็หลาย หดสวนจะข้าวหนึ่ง มาเด้อจ้ะเด้อยุงหลายหลายย่านยุงเด้อจ้ะ บ่ได้มาหดยุงปานใดยุงหลาย อู้อยู่บนต้นแคนตาลูปเด้อจ้ะหดไปใช้มันเกินหดแค่ใบมัน โอ้ยยุงหลายคัก โอ้ปะล่ะ มาเด้อจ้ะมาหดสวนมาหดสวนนำกัน โอ้ยยุงยุงหลาย บักเขือเป็นหน่วยหลายล่ะจ้ะหน่วยบักหลายเลยบักเขือ ใส่สายยางหดมันจังแล้วไว้ขี้คร้านเอาแนวหัววิดน้ำมันนานแล้วนะจ้ะเนาะมันหดบ่ทั่วจักเที่ย หดใส่พอให้มันบ่แห้งเนาะจ้ะเนาะอัน บ่ได้หดมาแต่เดือนหนึ่งแล้วจ้ะอันฝนตก ยุงหลายจ้ะบ่ได้ทายากันยุงฟ้าวหดฟ้าวแล้ว ชีวิตต่างแดนก็ลำบากปานนี้ล่ะจ้าบ่ได้สบายเด้อชีวิตต่างแดนอยากกินผักก็ต้องปลูกเอง ฟ้าวหดฟ้าวแล้วนะจ๊ะเนาะฟ้าวหดฟ้าวแล้ว ยุงหลาย <laughs> ย่านยุงกัดจ้ะแพ้ยุง มาเด้อจ้ะเด้อมาหดสวนนำกัน สวนต่างแดนบักเขือเปาะนี่ก็ต้นเพียงแอวเพียงข้อ หน่วยก็ ประมาณได้ยี่สิบกว่าหน่วยนี่ล่ะ ข้างบ้านเพิ่นก็จะว่าอันนีอ้อยเป็นบ้าเว้าอยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ เออหดสวนแบบใหม่ก็แนวนี่ล่ะ บ่ได้มาทักทายก็เลยมาอัดคลิปให้ ทักทายเนาะจ้ะเนาะ สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อคิดฮอดคือเก่าเด้อจ้ะเด้อไผก็ได้ ฟ้าวหดฟ้าวแล้วฟ้าวหนีจ้ะ ยุงหลายยุงหลายโอ้ยคือยุงหลายแต่เนาะ บ่ได้หดหลายมื้อ ก็อยู่ได้อยู่นะจ๊ะเนาะ ตอนเช้าก็บ่ค่อยมีแดดทางนี้ จักหน่อยแดดก็หายเบิด สวนผักอัน บ้านมันเป็นฮ่มบังเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็พอได้ปลูกอยู่ดอก ได้กินผักอีตู่หลายคักดกคัก บักเขือก็สิแก่เบิดแล้วทีนี้ก็นานมาเก็บเอาคัก นีอ้อยเก็บไปแกงเขียวหวานละรอบหนึ่งประมาณเจ็ดแปดหน่วย ก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะ หดสวนกันเด้อจ้ะหดสวนหดสวน อัดจะข้าวหนึ่งเดี๋ยวจะไปโหลดลงเลยเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องตัดเฮ็ดแบบสดๆไปเลย แบบเดียวๆ มื้อนี้ก็เป็นมื้ออันลูกชายเปิดเทอมมื้อแรกเนาะจ้ะเนาะก็เลยไปส่งลูกชายหลบมาแล้วไปซื้อขนมปังแล้วก็กลับมาก็เลยมาลวงเข้าสวนเนาะจ้ะเนาะ เอามือกดน้ำก็เมื่อยคักโอ้ย ทางพี่ก็มีแต่บักเขือเทศต้นบักพริกกระแดงบ่ทันได้เก็บอีก ยุงกัดยุงกัดโอ้ย เป่าหดเป่าแล้วจ้ะเป่าหดเป่าแล้ว สวัสดีเด้อค่ะเด้อสบายดีเนาะ สบายดีสุผู้สุคน หดแน่หน่อยหนึ่งบักเขือเทศ ยุงยุงยุง หดให้มันชุ่มชื้นแน่หน่อยหนึ่งอุ้ย อันนี้ต้นคะน้าตายไปแล้ว เหลือแต่ผักอีตู่เพิ่งตัดให้หมู่เพิ่นไปมื้อวัน เสาร์วันอาทิตย์ก็บ่ได้หดน้ำเพิ่งมาหดนี่ล่ะจ้ะ เพราะมันบ่ตายเนาะอีกประมาณเดือนตุลาก็จะแห้งเหี่ยว เบิดแล้วล่ะจ้ะก็สิเดี๋ยวนี้ก็ยังพอได้เก็บกินอยู่ผักอีตู่ เก็บให้หมู่เพิ่นไปมันปลูกหลายหลายเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตทางแดนก็แนวนี้ล่ะจ้า บ่มีหยังหลายไผว่าสบาย ก็บ่สบายดอกจ้ะยาก มันต้องช่วยเหลือเจ้าของเนาะจ้ะเนาะช่วยเหลือตัวเจ้าของเอง บ่มีไผมาเฮ็ดให้เราก็ต้องเฮ็ดเองเราเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ย่านยุ่งย่านยุ่ง บ่ได้เปลี่ยนชุดเข้าสวนเนาะก็อัน ไปส่งลูกแล้วก็ล่วงมาหดสวนโลดจ้า เพิ่นก็สิว่าอยู่ดอกสาวอันนี้เราคุยกับไผเนาะเราเป็นบ้าอยู่บ่คุยผู้เดียวบ่ บ่ได้เป็นบ้าเนาะจ้ะเนาะ เว้ากับหมู่อยู่ใน คลิปวิดีโอนี่ล่ะจ้า <laughs> หดสวน ยุงกัดยุงกัดโอ้ย ย่อยก็ใกล้สิหนีแล้วจ้ะหดจักคราวหนึ่งพอบ่ให้มันแห้งโอ้ย อะออกกำลังกายไปพร้อมซะนะยุงกัด โอ้ หดหดบ่ให้พ่อพ่อบ่ให้เพิ่นแห้งปานใดเนาะจ้ะเนาะ อ่ะพอแล้วจ้ะส่ำนี้ ไปละจ้า มาอัดคลิปสู่เบิ่งซื่อๆจ้ะว่าเฮ็ดหยัง สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ไปละค่ะ บ๊ายบาย